สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาอัปเดตบ้านพร้อมที่ดินและร้านค้านะฮะ อยู่ที่บ้านสันกอเหียงตำบลสันติสุขอำเภอพานจังหวัดเชียงราย พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 195 ตารางวานะฮะ ด้านหน้าแปลงติดถนนหันหน้าไปทางทิศเหนือนะลูกค้า ด้านหน้าแปลงนะฮะ มีความกว้างอยู่ที่ 17 เมตรรั้วรอบขอบชิดนะฮะ ห่างจากถนนชร1126อำเภอพานป่าแดดเพียงแค่ 50 เมตรเองนะฮะ บ้านหลังนี้เข้ามาเพียง 50 เมตร ติดถนนใจกลางชุมชนเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูในตัวบ้านกันนะฮะ แปลงนี้นะฮะเราเคยถ่ายไว้ที่ SS 23192 นะฮะลูกค้า ตอนนั้นเจ้าของตั้งไว้ที่3,800,000 บาทนะฮะ3,800,000 บาท ตอนนี้เจ้าของปรับลดลงมาที่3,400,000 บาทถ้วนพร้อมโอนให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าลูกค้าว่าจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้เจ้าของดำเนินกิจการ ร้านมินิมาร์ทอยู่นะฮะ เป็นร้านขายของชำนะลูกค้านะ เป็นร้านขายของชำสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ร้านนะฮะ ร้านค้าตัวนี้พื้นที่ขนาดประมาณ 7 เมตรนะฮะ ลึก 7 เมตรนะฮะ พื้นที่ 49 ตารางเมตรนะฮะ ส่วนของใช้ต่างๆนะฮะ ลุงหนวดครับของใช้ของชำนี่เราไม่ได้ให้เนาะ
ของในร้านให้เลยอ่ะให้หมดเลยของในร้านนี่นะ
ของในร้านเนี่ยนะ
ตู้แช่ ตู้แช่นี่ให้ด้วย
อ๋อแล้วพวกที่เป็นเหล้าเป็นเบียร์อะไรเนี่ยล่ะ
ตู้แช่โต๊ะเคาน์เตอร์นี่ให้ เหล้าเบียร์ถ้าเขามาตอนนั้นนะเอางี้ดีกว่า มาถึงวันนั้นของเหลือเท่าไหร่คุณเอาไปเลย
อ๋อมาถึงวันนั้น
สรุปกันเลยใช่ไหม คือว่าผมต้องขายไปก่อนใช่ไหมของนี่ไม่ลงเยอะเพราะว่ามัน
ตอนนี้ครับไปก่อน ก็เหลือเท่าไหร่อาจจะให้หมดเลย
เรา ให้หมดเลยทั้งชั้นทั้งอะไรให้หมดเลย
ราคานี่ อ่าฮะอ่าฮะ ก็ได้ทั้งบ้านได้ทั้งร้านค้าเลยนะลุงหนวดนะ
ครับในเคาน์เตอร์นี่ก็ประมาณ50,000นะแล้วไปดูเลยไม้นี่เลย
เขาเคาน์เตอร์ไม้นี่นะฮะ
เคาน์เตอร์ไม้สัก
เคาน์เตอร์ไม้สัก
ต้องไปถ่ายข้างหน้านะ ตู้แช่เฉพาะตู้แช่ก็30,000แล้วนะ
ตัว
คือของแถมอะไรเยอะ
ลุงหนวดบอกว่าของแถมหลายรายการเลยนะลูกค้านะ
ชั้นวางของอะไรไปเลย
นี่ฮะ โต๊ะสวยนะฮะโต๊ะตัวนี้แกบอกว่า50,000 บาทนะฮะ แล้วก็
รถได้แต่จะตอน
อาจจะเซ้งนะฮะไอตัวนี้นะไม่ใช่เซ้งนะเมื่อกี้แกบอกว่าของเหลือณวันที่เราจะซื้อจะขายกันเท่าไหร่นะฮะให้หมดนะลูกค้านะ เป็น พวกนี้นะฮะ ก็สาเหตุที่ขายนะฮะสาเหตุที่ขายแกก็บอกว่าอายุเข้าเลข7แล้วนะลูกค้านะอายุเข้าเลข7แล้วอาจจะ
มีที่นั่งสำหรับลูกค้านั่งเล่นเย็นๆนี่เหมาะเลยเนี่ย
ไปพักผ่อน นะฮะ อันนี้สังสรรค์เนาะ
สังสรรค์พวกลูกค้านั่นแหละลูกค้ากลางคืนมากินเบียร์กันอะไรกันเนี่ยเต็มทุกวันเนี่ย
สังสรรค์ได้ ทำกับข้าวตรงนี้ได้เดี๋ยวขอเข้าไปดูในตัวบ้านอีกครั้งนะลุงหนวดเนาะเห็นลุงหนวดบอกว่าทำ
ไป สิ
ปรับปรุงต่อเติมใหม่เยอะเลยนะลูกค้านะ นะฮะด้านหลังร้านค้าก็จะเป็นโรงรถนะฮะลูกค้าสามารถนะฮะปรับปรุงร้านค้าจากร้านขายของชำร้านขายของเบตเตอร์เลตเนี่ยอาจจะเป็น ร้านอย่างอื่น
ของชำดีแล้ว
ได้นะลูกค้านะ
ลูกค้าเยอะ
เพื่อนบ้านก็ติดกันแบบนี้เลยนะลูกค้านะ บ้านของลุงหนวดก็ไม่ได้มีประวัตินะฮะลุงหนวดแกก็ยังอาศัยอยู่นะฮะ เป็นบ้านลักษณะ โมเดิร์นนะฮะแล้วก็
ตรงนั้น
เป็น loft นะลูกค้านะ
แบบ มุมที่ทำใหม่เยี่ยวสำหรับลูกค้าที่มานั่งกินเหล้าก็
<laughs> ลุงหนวดบอกว่ามุมตรงนี้นะฮะ ไว้สำหรับลูกค้าหรือว่าเพื่อนฝูงนะฮะมากินเหล้า ไม่อยากเข้าห้องน้ำในบ้านนะฮะ ตกแต่งสวนสวยเลยนะฮะลุงหนวดตกแต่งสวนได้สวยมากนะฮะ ด้านหน้าบ้านก็จะมีบ่อปลาคราฟนะลูกค้านะเป็นน้ำพุนะฮะเป็นน้ำพุ
ตรงนี้ก็ให้นะนี่นะ นี่
โต๊ะเฟอร์นิเจอร์นี่นะ
แผ่นเดียวเนี่ย
โต๊ะเฟอร์นิเจอร์ด้านหน้านี่
ให้ไปเลยยอมยกกัน
ลูกค้า อันนี้ลุงหนวดแกก็ให้ด้วยนะฮะ ตัวบ้านนี่อายุเท่าไหร่นะลุงหนวดนะ กี่ปีนะฮะ
อายุประมาณ3 ปี
ตัวบ้านอายุประมาณ3 ปีนะฮะลูกค้า กี่ห้องนอนนะฮะลุงหนวด
3
3 ห้องนอนนะฮะเดี๋ยวเปิดห้องนอนให้ผมดูสักหน่อยละกันนะฮะ ตัวบ้านแข็งแรงนะลูกค้าแข็งแรง มาคุยกับแกได้นะ ค่ะมาคุยกับแกได้เลย อันนี้เป็นห้องครัวนะฮะนี่เป็นห้องครัว
กว้างเลยแหละ
ห้องครัวกว้างขวางมีเครื่องดูด
ยกกระเป๋ามาเลยตู้เย็นก็ให้เลยตู้เย็นอันนี้ไม่ได้เอาไปด้วย
อากาศนะฮะ ตู้เย็นตัวไหนจ๊ะ
เนี่ยตู้เย็นนี่ให้
ตู้เย็นตัวนี้ก็ให้นะฮะอันนี้เป็นห้องอะไรครับลุงหนวด
เข้ามาตรงนี้มี ห้องนอน ห้องพระ
อ๋อ
มาตอนนั้นยังไม่เห็นใช่ไหมนี่
อันนี้เป็นห้องนอนหลักเลยนะฮะเป็นห้องนอนหลักของ ลุงหนวดเลยนะฮะนี่เป็นห้องน้ำในตัวเนาะ
ห้องพระห้องพระห้องพระ
ห้องพระห้องพระนะฮะ อันนี้จะเป็นห้องพระนะฮะลูกค้า เป็นห้องพระ ก็ เป็นคนธรรมะธรรมโมนะลูกค้า อยู่ในห้องนอนนะฮะ
บ้านหลังนี้เลขที่ดีด้วย258ถูกหวยบ่อย
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะฮะ
258
บ้านเลขที่258นะฮะบ้านเลขที่258
ไปห้องน้ำทีนี้
ไปห้องน้ำนะ ห้องน้ำนี่มีเฉพาะด้านนอกเหรอฮะ
ห้องน้ำมีห้องเดียว
ห้องน้ำหนึ่งห้องนะฮะมีห้องน้ำด้านนอกหนึ่งห้อง ห้องกว้างลูกค้านะห้องกว้างมากนะฮะ2 เมตร 5คูณ3เมตรนะฮะ ห้องครัวนะฮะ ก็ดูน่ารักนะฮะแต่งสไตล์ ลอฟนะลูกค้านะ ห้องนอนหลัก อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะ
นอนห้องนอน
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องรับแขกหรือว่า
ห้องรับนอนห้องรับนอน
ห้องรับรอง
มันสามห้องนอนเมื่อก่อนผมก็นอนนี่แต่นี่ย้ายมาอยู่นี่
ห้องรับรอง
มีห้องนอน4 คูณ 4
สำหรับครอบครัวใหญ่ได้เลยนะฮะเนี่ย3ห้องนอนเนาะ
ครับ
3ห้องนอน
นี่กันนั้นห้องนอนหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะฮะ
ของแถม full option เลยนะ
ลุงหนวดบอกว่าของแถม full option ให้เลยนะฮะเยอะแยะนะฮะอยากได้
โต๊ะข้างนอกโต๊ะแนว
อะไรนะฮะ
มินิมาร์ทตู้เย็น
ก็แทบจะไม่ขนไปเนาะเอาแต่รูปภาพเอาแต่ของที่
แทบไม่ขนไปเลย แต่ของสำคัญไป
มีแต่ความ รู้สึกต่อใจของเรานะฮะเข้าไป
มาดูแล้วคุยกันได้ ราคาก็ลดได้นิดหน่อย
ราคาแกบอกว่าลดได้อีกนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในรอบๆตัวบ้านกันนะลูกค้า
ครับ ไปขายน้ำพุ
ลานหน้าบ้านนะลูกค้าลานหน้าบ้าน โล่งนะฮะเย็นสบายนะลูกค้านะเย็นสบาย มีบ่อน้ำพุให้นะฮะมีบ่อน้ำพุให้ เข้าจากถนนหลักชล1126เข้ามานิดเดียวเองนะฮะเข้ามานิดเดียว ได้ทั้งร้านค้าได้ทั้งที่อยู่อาศัยนะฮะ ด้านข้างตัวบ้านนะฮะห่างกำแพงประมาณ 2.5 เมตรเลยนะฮะลูกค้า ด้านข้างบ้านห่างกำแพง 2.5 เมตรนะฮะ ตัวบ้านกับร้านค้านะมีระยะห่างกันนะลูกค้านะ มีระยะห่างกันสามารถจอดรถได้นะฮะ ที่จอดรถก็2คัน3คันเลยนะลูกค้านะ
เยอะนะ
จ้ะ
6-7 คัน 10 คันเลย
ฮะ ไอ้ที่มีหลังคาแบบนี้จอดได้2คันเนาะ
อ่า
ครับแต่ถ้าจอดด้านนอกนี่ก็ต้อง6-7 คันได้นะลูกค้านะ หรือว่าจะสร้าง ห้องพักเพิ่มเติมนะฮะตรงนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวไปดูถนนทางเข้าออกกันนะฮะถนนเข้าออก เข้าออกจากถนนหลักเพียงแค่50 เมตรเองนะลูกค้านะ ถนนสายพานป่าแดดนะฮะถนนสายอำเภอพานป่าแดด เข้าซอยที่6ในลูกค้านะ เข้าซอยที่6นะฮะ เข้าจากถนนตรงนี้มาเพียงแค่50 เมตรนะฮะ ไปตลาด6แยกก็5 กิโลเมตรนะฮะไป องค์การบริหารส่วนตำบลสันติสุขนะฮะ 3.5 กิโลนะฮะไปวัดล่องหลอดเพียงแค่ 1.9 กิโลเมตรนะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะสนใจบ้านพร้อม ร้านค้านะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ